สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้
พี่แคทอยู่บนเวทีนี้มากี่ชั่วโมงแล้วฮะ
ก็ตั้งแต่ตี 5
นะครับ
ตลาดเปิดพี่ก็มาเลย
โอ้โห
แต่ว่าสภาพก็ยังดูดีอยู่นะ
อุ๊ยชมใช่ปะ
ชม
นี่แต่งหน้าสไตล์แบบว่าเกาหลีนะแบบ shimmer เยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม
เยิ้มเยิ้ม
นี่รักกันใช่ปะ
รักกันมาก
นี่เราไปถ่ายภาพมุมสูงด้วยนะ
ครับ
ใช่
นู่นไง
โอ้โห
โอ้
ถ่ายภาพมุมสูง
สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่
สูงมาก
กล้องพี่ไม่น่าจะซูมถึงกันเนาะตรงนี้นะ
บ้า
ฮะ
อันนี้แคนนอนรุ่น S70
โอ้ชอบที่มองเห็นแก่แล้วถ้าเราสายตายาวมองเห็นรุ่นด้วยเนี่ย
รักมากรักพี่สินะเอาขอพี่เล่นตรงกลางเนาะ
เออ เชิญเลยครับ
โทษนะฮะ
นะ
ผมมีคำถามนิดนึงฮะ
ว่ามา
ว่า
แก๊งเสากระโดงเรือนั้นคืออะไรฮะ
เดี๋ยวเอาทีนี้แกงอะไรนะ
นะฮะอ๋อมันเป็นป้ายใช่ไหม
ป้ายมันเป็นป้าย
เป็น
อ๋อเป็นป้าย
ดูสินี่เห็นไหมแต่งตัวถูกธีมสีน้ำเงินดูสิเอ
เห็นไหม ก็เหมือนพี่จะรู้เนาะไม่ได้ตั้งใจ
อ
เราก็นับเงินเหมือนกัน
อ๋อทุกคนใส่น้ำเงินหมดเลย
แต่วันนี้ผมมีคำถามนิดนึงคือ
ว่า
สไตล์การแต่งตัวของน้องตั้มเนี่ยนะวันนี้เขาได้มาจากใดมา
ค่ะ เป็นท่านเจ้าคุณไง
เฮ้ยไม่ใช่
พี่มองไม่ออกบ้าการแต่งตัวนี้เขาเรียกว่าจัสตินบีเบอร์
จริงเหรอ
เนี่ยจัสตินบีเบอร์
เดี๋ยว นะ พี่ขอสำเนียงอีกทีสิ
จัสตินบีเบอร์
บีเบอร์
ผมขอแนะนำว่าถ้าทรงผมแบบนี้
yeah
จ้ะ
กลับไปหาจัสตินบาร์เบอร์ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำใหม่
ว่านี่ตัดม่วง
นี่ซ้อมกันนานหรือเปล่าจัสตินบาร์เบอร์กับบีเบอร์เนี่ย
โอ้โห
เพิ่งตัดมา
นั่นอะไร
เท่
ที่จับไปเมื่อกี้
คือสากมา
เหงื่อหรือว่าเจล
ต้องใช้นะเขาเรียกว่ายาสระผมของ P&G
ใช่เพราะว่าหน้าร้อนอากาศแบบไม่คงที่แบบนี้จะเกิดปัญหารังแค
ปกติ นี่
ใช่
ครับไม่มีรังแคหรือเปล่า
มีไหม
มี
ลอง
โอ้โห
ดีดมันออกมาเหรอดีดมันจะออกมาเหรอ
พี่ขอเบาๆหน่อยเดี๋ยวขี้เลื่อยหลุด
โอเค
แล้วยังไม่ทักทายแฟนคลับกันเลย
อ่ะจริงๆ
ครับ
เซฮัลโหลกันก่อนดีกว่านะคะตอนนี้
ทักทายข้างในแล้ว
อ๋อแสดงมารอบนึงแล้วนะ
ใช่
ข้างนอกยังไม่ได้เจอไงยังไม่ได้สวัสดีข้างนอกเลย
ยังไม่ได้เลยครับ
ครับ
นะคะเราอยู่กันที่กิจกรรมในงาน Grand Opening กับห้างส.ทวีพลัสสโตร์ซูเปอร์เซฟนะคะทักทายแฟนคลับนิดนึงเริ่มจากน้องเล็กก่อนก็ได้อะ
ครับ ครับผมน้องไม่เล็กนะ
ไม่เล็กมากหรอ
น้องไม่เล็ก
โอ้พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เคยเห็น
นี่เขาพูดถึงอายุ
ฮะ
อ๋อ
อายุ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น
โอเคครับผมสวัสดีชาวเลยทุกคนขอเสียงหน่อยฮะ
โอเค มีแต่เสียงแฟนคลับตั้มทั้งนั้นเลย
ใครคนเลยใครคนเลยใครคนเลย ใครคนเลยฮะ
แน่
โทษนะครับมีป้ายไฟมาแจกน้องๆข้างหน้าด้วยเหรอฮะ
มีป้ายเล็กป้ายพี่ชอบคนนี้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูถือป้าย
แว่นไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราถามเด็กน้องผู้ชายครับ
ครับ
น้องถือป้ายนั้นน้องรู้ไหมพี่ชื่ออะไร
อ่านออกไหมลูก
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรครับ
เอาแหละ
คิด
เอาแล้วเว้ย
เอาแหละ
ต้องมีการคิดนิดนึง เออนี่เขาปรึกษาแม่ก่อนปรึกษาแม่
อะไรนะ
นี่เดี๋ยว
ก่อน
คุณแม่
นี่
แม่ดู
อย่ามาตั้งสมประสงค์ใส่ผมนะ
เดี๋ยวพี่บอกน้องเขาชื่อ
ไม่น่าจะปลอดภัยนะพี่ว่าแม่พี่รู้เป็นคนบอกไง ชื่อ
อะไรครับ
อ่ะ
ชื่อตุ้มว่ะ
เขา
<laughs> ชื่อตุ้ม
เดี๋ยว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตุ้มว่ะ
พี่ตุ้มเหรอพี่
ใช่เปล่าน้องเอ้ย
พี่ตุ้ม
ชื่อ
พี่ชื่อตั้ม
เฮ้ยมันก็อ่านว่าตุ้มได้เหมือนกันนะ
เออก็ได้
ตาม ซับไทยไงซับไทย
แต่ วันนี้คนเยอะเนาะ
ครับ
เยอะคนหนาแน่น
คนเยอะ ก็ตอนแรกก็เอารูปผมไปติดข้างหน้าไงคนก็เลยมานึกว่าณเดชน์มา เขาก็มากัน
ก็มาถึงก็จะดูดแทนว่างั้น
ขอบคุณครับ ดู
คือพอพี่พูดปุ๊บเนี่ยพอตั้มพูดปุ๊บทุกคนจะกลับหมดเลยนะทีนี้นะ
บ้าเหรอ
บ้าเขารักเขาอยู่กันคนแรกพูดไปแล้วแนะนำตัวเองไปแล้วสวัสดีไป
ครับ
ครับ
แล้วทางบ้านนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะ
ฮะ
แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผมชื่อรุจ ศุภรุจครับสวัสดี
เย้
เราเป็น
เสียงนุ่มเชียว
ผมเป็นเดอะสตาร์รุ่นล่าสุดเลย
ครับผมเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของเดอะสตาร์ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ รุ่นแรกไหมรุ่นแรกเลยไหม
นะก็
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ใช่เราเป็นยุคแรกๆเลยไม่ใช่สิยุคล่าสุด แหมงานล่าสุดเพิ่งประกวดเสร็จเมื่อปีที่แล้วเลย
เธอว่าไม่ได้ ต้องบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยประสบการณ์ไม่เยอะมากก็ต้องขออนุญาตน้องตั้มด้วยแล้วก็แฟนของน้องตั้มช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ
จริงเหรอ ประสบการณ์น้อย
ใช่
ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ถูกต้องครับผมสังเกตจากหน้าก็พอๆกันอยู่แล้วล่ะ
อุตา
เราต้องช่วยกัน
บอกเลยนะผมเครียดมาก
เช่นว่า
ครับ
เวลามางานกับพี่รุจต้องเครียดมากนะ
จะ
อย่างไร
ไม่
ต้องทำผมและทำหน้ายังไงให้อายุพอๆกับพี่เขาผมเกรงใจไง
ครับ
ให้เยอะเท่าพี่เขาหรือให้น้อยเท่าพี่เขา
เดี๋ยวนะมันเป็นคำชมถูกไหม
ให้ดูเป็นน้องเขา เป็นคำชม
ไม่คำชมไม่คำชมนะคะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้เรามารวมตัวกันในงานเปิดตัวหรือเปิดบ้าน
ครับ
นะคะวันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางห้างเนี่ยขึ้นมารับของรางวัลด้วยมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะขออนุญาตค่ะลากไส้ก่อน
ครับ ลาก
ไส้พี่ยาว
ครับ
นะคะปรบมือต้อนรับนะคะตัวแทนจากทางห้างส.ทวีพันธ์ซูเปอร์เซฟค่ะคุณทวีศักดิ์นะคะพรหมเรืองศักดิ์ค่ะหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะขึ้นด้านบนเวทีค่ะ ทาง P&G ก็จะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จาก P&G ในการดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นศีรษะนะคะทั้งปัญหาเกี่ยวกับผมไม่